สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ลุงหนวดเกษตรออนไลน์ ก็จะมาแนะนำในเรื่องของการปลูกทุเรียนเล็ก ไม่ให้ตายนะฮะ โดยที่ เราจะพูดถึงรายละเอียดในเรื่องของการปลูกเลยนะครับ เพราะแต่ละคนได้ครับสอบถามติดตามมาบอกว่าลุงหนวด ช่วยแนะนำอีกทีซิว่าในเรื่องของการปลูกควรจะปลูกยังไงบ้าง ปลูกและไม่ตายปลูกยังไงครับผม สิ่งแรกเลยนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำนะครับ การ เลือก ต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับ การเลือกต้นพันธุ์ทุเรียนนะฮะเป็นสิ่งสำคัญยิ่งเลยนะครับ ในการที่ จะสำเร็จไม่สำเร็จนะฮะถ้าหากเราเลือกต้นพันธุ์ที่ไม่แข็งแรงหรือติดโรคมานะครับ ก็อาจจะทำให้ ทุเรียนของเราเนี่ยตายได้หรือติดโรคกับแปลง ใหญ่ของเราได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราจะต้องเลือกทุเรียนที่ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ สิ่งแรกเลยก็คือครับ เราดูครับ รากครับ ทุเรียนเห็นไหมครับ ก็จะมีรากลอยรากฝอยลอยอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ หน้าดินนะครับ สองครับ โคลนต้องโตครับ นะครับ สามครับ ลำ จากโคลนขึ้นมานะครับ จะต้องโตเท่าๆกันเรียวขึ้นไปนะ ไม่ใช่ต้น ลำเล็กนิดเดียวนะครับ สามครับ ใบต้องอุดมสมบูรณ์ครับ ใบยอดนะครับ จะต้องโต นะครับ ใหญ่แข็งแรงนะครับ จับแล้วจะมีสปริงนะครับ จับแล้วจะมีสปริงและเขียวนะครับ ไม่ใช่ว่าจับแล้วไม่เด้งกลับเลย ไม่ดีนะครับผม สามครับไอ้สี่ครับ มันจะต้องมีหมายความว่ายอด ที่เราซื้อมาเนี่ยฮะยอดเห็นไหมครับ ยอดจะต้องอุดมสมบูรณ์นะฮะอาจจะเป็นเพสลาดนะฮะตรงนี้เป็นหางดาบไปแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่า ยังปลูกได้อยู่นะครับผม ต้นนี้เนี่ยผมซื้อมา 120 บาทครับ120 บาทนะฮะความสูงก็ เท่ากับ ประมาณนะครับ60 เซนนะครับ60 เซน แล้วจากนั้นนะครับก่อนที่จะปลูกเราก็มีการเตรียมดิน หรือการปรุงดินนะครับ เตรียมดินเสร็จก็ต้องมาปรุงดินอีกนะครับผม ปรุงดินเสร็จนะครับ เราก็เอาต้นกล้าที่เราซื้อมานะครับ เอามาเลี้ยงแดดครับ เลี้ยงแดดที่หลุมเนี่ยแหละครับ ผมตั้งไว้เลยนะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์ นะครับ เราปรุงดินเก็บไว้ 2 อาทิตย์ แล้วเอาต้นกล้ามาตั้งไว้ 2 อาทิตย์เช่นกันนะครับผม แล้วก็ก่อนปลูกนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะ มีการตั้งไว้เพื่อที่จะ ให้เขา ปรับสภาพนะฮะ กับสภาพดินฟ้าอากาศ กับแปลงทุเรียนของเรานะครับผม นะฮะ ครับ ครับดูสิครับ นะฮะ ต้นนี้จะสูงครับก็จะเป็นเม็ดแล้วครับผม นะครับ ก็จะตากแดดไว้นะครับเพื่อให้เลี้ยงแดด 100% นะครับประมาณ 2 อาทิตย์เช่นกันนะครับผม เห็นไหมฮะ แล้วต้นมันก็จะเหี่ยวแล้วการปลูกเนี่ยฮะก็อากาศเย็นๆนะครับ ก็จะปลูกนะฮะช่วงเย็นๆก็จะเป็นการดีครับผมเพราะตอนคืนเนี่ยอากาศจะเย็นแล้วก็เขาจะมีการปรับตัวนะครับผม นี่ฮะ ครับแล้วผมจะมารีวิวนะครับมาแนะนำนะฮะในเรื่องของการปลูก นะครับหลังจากที่เรามีการปรับปรุงดินเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งขุดหลุมนะครับเราอย่าขุดหลุมลึกนะครับ อย่าขุดหลุมลึกขุดหลุมเท่ากับ โคลนหรือ ตุ้มที่เราได้ซื้อมาเท่านั้นแหละครับ ขุดให้เท่ากับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะผมก็จะให้ คนงานนะฮะได้มีการขุด นะครับ ครับ ครับ ปรุงดินไว้แล้ว1-2 อาทิตย์นะครับผมแล้วก็ตากแดด เลี้ยงแดดไว้1 อาทิตย์2 อาทิตย์เช่นกันนะครับ ลำดับต่อไปครับเราใช้ น้ำ ฆ่าเชื้อรานะครับเมโทเรซินนะครับ แล้วพ่นเข้าไปครับพ่นรอบๆเลยครับที่หลุมเหลิมพ่นรอบเลยครับเพื่อฆ่า เชื้อราในดินนะครับผมฆ่าเชื้อราในดิน ครับผม ครับ ต่อไปครับ เราก็ตัดก้นหลุมครับเราทดลองก่อนนะฮะเราเอาไปตั้งวางดูก่อนว่ามันจะพอดีไหม นะครับ นี่ครับอันนี้ก็เห็นไหมฮะ ปากถุงหรือดินเดิมจะเท่ากับ ดินใหม่นะครับ พอครับเราตัดก้นหลุมกับตัดก้นนะครับ เราจะตัดทั้งหมดเลยนะครับเราตัดที่ก้นนะครับออกนะฮะ เพื่อตรวจสอบนะครับ ว่าจะมีรากขดอยู่ไหม แต่ตรงนี้นะฮะ ก็เราซื้อมา อายุ ยังไม่ถึงปีนะครับผม ก็จะไม่มีรากขดนะครับผมแต่ก็เช็คดูก่อนนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งการ ตัดอย่างนี้ทำให้ รากฝอยต่างๆนะคุยครับ คุยครับ คุยเลยคุยเข้าไปลึกหน่อยคุยไปลึกหน่อยนะครับ สาเหตุที่คุยอย่างนี้นะครับพอครับเพราะว่า ก้นหลุมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินที่เสียแล้วนะครับเป็นดินที่เสียแล้วเนื่องจากว่าดินที่ อาจจะเป็นมีเชื้อราอยู่นะครับมี เป็น รากเน่าอยู่นะครับดินอาจจะ ไม่ อุดมสมบูรณ์แล้วนะครับ เราจะหันหน้าใบนะครับไปทางทิศตะวันออกครับผม นะครับวางตรงๆครับวางให้ตรงเลยนะครับสังเกตดูให้ดีวางให้ตรงครับ วางให้ตรงครับจากนั้นครับ วางนั้นดึง ครับ ค่อยๆดึงครับ ดึงถุงขึ้นมาครับ ครับ จากนั้นกบดินครับกบดินที่เราปรุงไว้แล้วนะฮะครึ่งหลุมครับครึ่งหลุม ครึ่งหลุมจากนั้นนะฮะกดเข้าไปกดให้แน่นครับกดให้แน่นครึ่งหลุมกดให้แน่นครับ ครับกดให้แน่น โอเคครับผมเอากบ นะครับ ครับเกลี่ยให้เท่าๆกันนะครับเกลี่ยให้เท่าๆกันนะครับ เกลี่ยให้เท่าๆกันรอบๆนะครับ สาเหตุที่เราต้องเกลี่ยให้เท่าๆกันเนื่องจากว่าเราการให้น้ำนะครับถ้าหากว่าเราทำปากหลุมเป็นปาก ปล่องภูเขาไฟแล้วเนี่ยทำให้ น้ำอาจจะขังอยู่ที่ปากบ่อนะครับหรือต้นที่เราปลูกนะครับทำให้ เอาเกลี่ยออกนะฮะทำให้ราก ตายได้เน่าตายได้นะครับแล้วก็อาจจะติดเชื้อนะครับ เชื้อราได้ง่ายๆนะครับ ครับอันนี้เรียบร้อยครับกดอีกทีครับ ครับกดให้แน่นนะครับ ครับจากนั้นครับเราใช้ ไม้ปักครับ นะฮะ นอก อย่าไปปักไปที่เบ้านะครับปักที่เบ้าไม่ได้นะถ้าปักที่เบ้าเนี่ยทำให้ รากฝอยหรือรากอาจจะขาดได้นะครับแล้วก็เชือกมัดครับ เตรียมมาไหมครับ ครับ เอาตัดนั่นมาเลยก็ได้ นะครับพอแล้วไปเอาต้นที่เรากำบังดีกว่า นะครับไม่ได้เตรียมมาเลยครับก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะต้อง มีการปรุงดินนะครับ เป็นการปรุงดินนะฮะไว้ประมาณ2อาทิตย์นะครับแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ปรุงดินการปรุงดินก็คือว่าเราใช้ ปุ๋ยอินทรีย์นะฮะ 100% ปุ๋ยอินทรีย์ 100% นะครับที่หมักจาก ต้นฉำฉาหรือใบฉำฉานะครับของผมจะใช้ใบฉำฉานะครับในการที่จะมาหมักจะเป็นดินนะครับ หมักจะเป็นดินแล้วจากนั้นก็เอาปุ๋ยอินทรีย์เคมีสักครึ่งกำมือนะครับ คลุกเคล้ากับดินเดิม นะครับคลุกเคล้ากับดินเดิมนะฮะแล้วหมักไว้2 อาทิตย์นะครับแล้วถึงจะมานะครับนี่ครับเราจะใช้ จากใบตองกล้วยนะครับ มัดนะครับ ครับรดน้ำครับ รดน้ำให้ชุ่มครับรอบๆครับ ให้ชุ่มเลยครับ ที่โคลนใส่ไปด้วยครับ ครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ต้องมีกำบังครับ การสาเหตุที่เราต้องมัดเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่า เราก็ป้องกัน ลมนะครับ ในการพัด ต้นโยกไปโยกมาเมื่อโยกไปโยกมาเนี่ยก็ทำให้ ต้นนะครับหรือรากคลอนหรือรากขาดได้นะครับ ก็จะทำให้เรา ทำให้รากนะฮะขาดมันก็ไม่ค่อยเจริญเติบโตครับผม เนี่ยฮะ ไอ้ที่กำบังก็ง่ายๆครับ ผมใช้วัชพืชนะครับเอามาอีกครับมาอีกครับ วัชพืช ในสวนเรานี่แหละครับผม นะฮะกำใหญ่ๆเลย นะครับ เอาละครับ ครับ ก็ปักเข้าไปครับไปทางทิศ ตะวันตกกันนะครับผมเพื่อที่จะเป็นพรางแสง ให้กับต้นทุเรียนของเรานะครับซึ่งก็ยังอ่อนแออยู่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง พรางแสงนะครับผม ครับ ห่างๆหน่อยก็ได้ครับขุดก็ได้ครับขุด ห่างๆหน่อยนะครับ นี่ฮะเราต้องประยุกต์นะฮะสิ่งไหนที่เรามีอยู่ถ้าเรามีทางมะพร้าวก็เอาทางมะพร้าวนะครับ ทางปาล์มก็ได้ครับผมแต่ตรงนี้เราเห็นว่าโอ้เนี่ยของเรามันมีอยู่นะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของการ วัชพืชนี้อาจจะเน่าแล้วก็อาจจะเกิดบ่อเกิดของเชื้อราได้ นะครับ ดังนั้นเนี่ย ก่อนที่จะนั่นถ้าหากมีเชื้อรานะครับเราก็ ต้องเอาออกนะครับแล้วก็พยายามพ่นครับถมให้แน่นเลยครับ ครับก็กระจายกระจายกระจาย กระจายกระจายหน่อยครับกระจายยอดให้มันให้บางแสงให้ดีๆหน่อยครับ อย่างนั้นแหละครับอย่างนั้นแหละครับพอแล้วครับพอแล้วครับแค่นี้ก็พอแล้วครับ นะฮะเหยียบให้แน่นครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในการปลูกทุเรียนนะฮะ อย่าง มีประสิทธิภาพนะฮะทำให้ไม่ตายแน่นอนเลยครับเพราะว่าผมปลูกมาจะใช้วิธีนี้นะครับ สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของเชื้อราบางคนอาจจะใช้ไตรโคโดมา ราดลงไปนะครับผม นี่ฮะจากนั้นนะฮะเราก็อาจจะใช้ ยาฆ่าเชื้อรานะฮะพ่นไปอีกหนึ่งรอบนะครับ ให้รอบๆนะครับ นะฮะถือว่าเป็นเสร็จพิธีครับผมในเรื่องของการปลูกทุเรียน นะฮะให้เกิด ประโยชน์สูงสุดและติดแน่นอนครับผม ลุงหนวดเกษตรออนไลน์ ได้มาให้ความรู้กับพวกเรานะฮะแลกเปลี่ยนกันนะครับกับ นักปลูกมือใหม่เช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้พวกเรานะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกับ กด กระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในเรื่องของการติดตามคลิปต่อๆไปครับผม ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ